การกระทำความผิดที่เข้าข่ายในส่วนไหนยังไงบ้างหรือยัง
ครับในเบื้องต้นนะครับเท่าที่ตรวจสอบนะครับมีการชุมนุมนะครับตั้งแต่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนกลุ่มผู้ชุมนุมมาตามถนนราชดำเนินกลางและราชดำเนินในนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการ ผิดตามพรบชุมนุมสาธารณะนะครับ
ครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บตรงนี้เนี่ยครับจะมีการไปแจ้งดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมเพิ่มเติมด้วยไหมครับ
ครับ ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการอยู่ครับครับ
ท่านครับในส่วนของตู้ไปรษณีย์สีแดงที่เป็นเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมณตอนนี้ถูกเก็บรักษาอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่สน.ชนะสงครามนะครับทางผู้กำกับชนะสงครามเก็บรวบรวมไว้ประกอบ สำนวนการสอบสวนนะครับเป็นวัตถุพยานอย่างหนึ่งครับ
เราต้องมีการตรวจสอบภายในตู้ไหมคะว่ามีจดหมายซึ่งมีลักษณะไหนจะเข้าข่ายความผิดเพิ่มเติมไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเรามีคณะพนักงานสอบสวนของชนะสงครามนะครับทำการตรวจสอบข้อความนะครับถ้าข้อความหนึ่งข้อความใดนะครับก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้หนึ่งผู้ใดก็คงต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ท่านครับในส่วนเบื้องต้นเนี่ยคือเหมือนกับว่า ไอ้ตู้ไปรษณีย์ทั้ง4นะครับคือมันผิดตามพรบความสะอาดหรืออะไรยังไงไหมครับหรือว่าเป็นการ ตรวจสอบก่อนที่จะส่งไปยังปลายทางตามที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาต้องการนะครับ
ก็ตู้ไปรษณีย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการกระทำผิดด้วยนะครับทางพนักงานสอบสวนก็ได้ยึดเอาไว้เป็นพยานหลักฐานประกอบสำนวนการสอบสวนครับ
จำเป็นต้องมีการตรวจสอบลายนิ้วมือหรืออะไรต่างๆภายในตัวตู้หรืออะไรต่างๆ
ก็คงต้องดูกันต่อไปครับ
ในส่วนของผู้ที่กระทำความผิดแกนนำต่างๆ มีการพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาหรือยังคะณตอนนี้
ก็ขณะนี้พนักงานสอบสวนสน.ชนะสงครามนะครับแล้วก็สน.สำราญราษฎร์ดำเนินการอยู่ครับ
เบื้องต้นมีความผิดข้อหาอะไรบ้างอะคะที่เข้าข่ายจะต้องมีการดำเนินคดี
ก็มีการกระทำผิดตามพรบชุมนุมสาธารณะแน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนความผิดอื่นๆนะครับเช่นการตัดรั้วทำลาย นะครับ บริเวณรั้วของกทมบริเวณสนามหลวงนะครับขณะนี้ทางกรุงเทพมหานครก็ตรวจสอบความเสียหายอยู่ นะครับสำหรับเครื่องกีดขวางที่เป็นรถตู้นะครับหรือเป็นรถประจำทางหรือเป็นอุปกรณ์อื่นๆนะครับทางที่ตำรวจกำลังตรวจสอบความเสียหายอยู่ว่ามีอะไรเสียหายบ้างครับ
แล้วกรณีการฉีดน้ำเมื่อวานนะคะเพราะว่าค่อนข้างถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างแพร่หลายคือตำรวจจะชี้แจงยังไงอะคะว่าเพราะเห็นบอกว่าบางกระแสเขาบอกว่าตำรวจแบบว่ามือลั่นบ้างหรือว่าอะไรบ้างอย่างนี้เราชี้แจงยังไงบ้างคะ
ครับ ครับจริงๆแล้วนะครับการปฏิบัติตามขั้นตอนตามพรบชุมนุมสาธารณะนะครับเรามี ขั้นตอนมีกฎมีระเบียบนะครับชัดเจน นะครับตั้งแต่มีการแจ้งเตือนผู้ชุมนุมเป็นระยะระยะตั้งแต่การเริ่มชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับก่อนเคลื่อนตัวลงถนนราชดำเนินนะครับแม้กระทั่งจุดล้างหน่วงนะครับหรือว่าจุดคัดกรองบางจุดที่เราได้ตั้งขึ้นมาในระหว่างทางก็มีการเตือนตลอดนะครับทั้งผู้กำกับสำนักราชผู้กำกับชนะสงครามรองผู้การนครบาล6ท่านผู้การนครบาล6ซึ่งเป็นผบ.เหตุการณ์อยู่ณที่นั้นก็ได้มีการเตือนเป็นระยะระยะนะครับแม้กระทั่งตอนที่ถึง จุดลังนวงนะครับบริเวณหน้าศาลฎีกานะครับกลุ่มผู้ชุมนุมได้พยายามรื้อนะครับหรือลวดหนามจากที่เราเห็นตามคลิปตามข่าวแล้วว่ามีผู้ชุมนุมเนี่ยได้ทำการตัดรั้วลวดหนามมีการทำลายรถตู้นะครับมีการเคลื่อนย้ายรถประจำทางที่เราตั้งไว้เป็น barrier นะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยทางผู้การนครบาล 6ก็คงจำเป็นจะต้องมีการเตือนผู้ชุมนุมด้วยการฉีดน้ำ นะครับซึ่ง ได้เตือนด้วยทั้งเครื่องเสียงนะครับเตือนด้วยข้อความนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องเตือนด้วยการฉีดน้ำ พอฉีดน้ำก็ผู้ชุมนุมได้หยุดการกระทำครับ
คือยืนยันว่า
เรามีความจำเป็นต้อง ระวังนะครับเนื่องจาก พื้นที่เหล่านั้นนะครับเป็นพื้นที่สำคัญนะครับมีทั้ง สาธารณสมบัติสำคัญของประเทศไม่ว่าจะเป็นศาลหลักเมืองนะครับวัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับซึ่งกลางคืนเนี่ยสถานการณ์เช่นนั้นเราไม่ทราบว่าใครเป็นใครอาจมีสถานการณ์ลุกลามบานปลายใหญ่โตได้นะครับเราจึงจำเป็นจะต้องฉีดน้ำเพื่อจะเตือนให้พี่น้องประชาชนผู้ชุมนุมได้รับทราบว่า ให้หยุดการกระทำซึ่งพอฉีดเตือนปุ๊บเนี่ยก็มีการหยุดการกระทำครับ
มีกล้อง วงจรปิดที่เห็นเป็นเหมือนบุคคลที่เป็นกลุ่มในฝั่งผู้ชุมนุมฮะโยนวัตถุต้องสงสัยที่เป็นมีประกายไฟไปอันนี้ทางบชน.ได้ตรวจสอบยังครับเป็นอะไร
ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ครับอย่างที่เรียนพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบว่าเนี่ยในเวลากลางคืนเนี่ยจะเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมหรือเป็นบุคคลที่3ที่ปะปนมาในผู้ชุมนุมเราไม่ทราบนะครับและมีการใช้วัสดุไวไฟนะครับมีพลุหรือประทัด จำนวนหลายหลายชิ้นนะครับซึ่งเหล่านี้คือถ้าเราไม่ทำเช่นนั้นเนี่ยเกิดถ้ามันมีการ วัตถุไวไฟเนี่ยไปที่ศาลหลักเมืองหรืออะไรพวกนี้ซึ่งเหล่านี้เป็นสาธารณสมบัติสำคัญของประเทศซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมีหน้าที่ในการปกปักรักษาครับ
อีกมุมหนึ่งก็มีเหมือนแบบมีเป็นลูกไฟอะไรที่อยู่ทางฝั่งตำรวจอันนี้ยืนยันว่าเป็นฝั่งที่ผู้ชุมนุมโยนมาไหมครับหรือว่ายังไง
ถูกต้องครับใช่ครับ
เป็นชนิดไหนฮะตรวจสอบเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังอยู่การตรวจสอบอยู่ครับ
อันนี้จะเข้าข่ายความผิดตามพรบ อาวุธปืนหรือว่าดอกไม้ไฟ
ต้องตรวจสอบครับว่าสิ่งที่เขาใช้ในกลุ่มผู้ชุมนุมนี่คืออะไรนะครับในขณะนี้คงยังตอบชัดเจนไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าผลการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ EOD นะครับยืนยันว่าเป็นอะไรคงต้องดำเนินคดีไปตามนั้นครับ
ของกลุ่มที่มีการไปเรียกร้องส่งหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ที่ทบในเช้าวันนี้ครับอันนี้ได้มีการขออนุญาตการชุมนุมมาหรือยัง
ก็ลองดูซิว่าตอนนี้ก็ยังตรวจสอบอยู่นะครับแต่ว่าเห็นว่าจะจัดแค่ผู้แทนไปยื่นหนังสือแค่นั้นนะครับถ้าผู้แทนยื่นหนังสือก็คงจะต้องไม่ต้องขออนุญาตอะไร
มีการเรียกร้องว่าในส่วนที่เนื้อหาภายในที่ให้มีการชัตดาวน์หรือให้มีการรัฐประหารเนี่ยฮะอันนี้มันจะเข้าข่ายความผิดตามมาตรา116หรือเปล่า
นะครับ ต้องดูข้อความครับว่าข้อความที่เขาใช้เป็นข้อความอย่างไร ครับ
เย็นนี้เราดูแลยังไงอะคะเห็นบอกว่าจะมีกลุ่มปกป้องสถาบันนัดรวมตัวย่านรามคำแหง
ก็จริงๆแล้วนะฮะเราค่อนข้างเป็นห่วง นะครับสำหรับการชุมนุมแล้วก็มีการเผชิญหน้ากันนะครับถ้าผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มายื่นชุมนุมแก่ผู้ดูแลการชุมนุมสาธารณะนะครับได้แก่ผู้กำกับหรือผู้บังคับการที่ดูแลพื้นที่นั้นๆเนี่ยเราจะได้สามารถจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจไปดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยได้ไปอำนวยความสะดวกการจราจรนะครับเพราะว่าบางครั้งกลุ่มผู้ชุมนุมมีจำนวนมากนะครับ มาในผิวการจราจร นะครับแล้วก็มาเบียดบังด้านหน้าอาคารด้านหน้าร้านค้าอาจจะมีกลุ่มที่ไม่พอใจหลายๆคนนะครับแล้วก็อาจจะก่อเหตุได้อย่างเช่นท่าพระครับ ท่าพระเนี่ยคือถึงเวลาแล้วขณะนี้ ก็คงดูว่า มีประชาชนในย่านนั้นอาจจะไม่พอใจก็เลยก่อ เหตุครับ
ของรามคำแหงนี่ได้มีการขออนุญาตการชุมนุมมาหรือยัง
คือถ้าเป็นในเขตมหาลัยรามคำแหงก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของมหาลัยรามคำแหงที่จะต้องดูแลนะครับก็คงต้องขออนุญาตกับมหาลัยเองครับ
เมื่อกี้ที่บอกว่าเนื้อหาเกี่ยวกับการให้รัฐประหารเนี่ยค่ะมันต้องตรวจสอบเรื่องเนื้อหาด้วยมันแต่ว่ามันให้รัฐประหารมันจะเข้าข่าย113ที่เกี่ยวกับการกบฏอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราได้แค่ทราบแค่ข่าวนะครับแต่ว่าในเนื้อหาจริงๆเราไม่รู้ว่าเขาเขียนอะไรยังไง นะครับแต่ด้วยเนื้อหาออกมาเป็นยังไงก็ต้องคงต้องดูกันอีกทีหนึ่ง ครับ
ตามความผิดนี้เนี่ยการร้องทุกข์กล่าวโทษต้องเป็นเจ้าพนักงานไหมฮะหรือว่าเป็นประชาชนคนทั่วไปก็ได้ที่สามารถร้องทุกข์กล่าวโทษได้
คือจริงๆถ้าเจ้าพนักงานทราบข้อมูลเจ้าพนักงานสามารถที่จะร้องทุกข์ดำเนินคดีได้เลยครับ
ครับหากเป็นประชาชนได้ไหมครับอาจจะเป็นฝั่งตรงข้ามเขาจะมาร้องทุกข์กล่าวโทษในประเด็นเนื้อหาตรงนี้
ก็จริงๆแล้วยื่นหนังสือแต่ท่าน หนึ่งท่านใดเนี่ยประชาชนผมเองยังไม่ทราบเลย นะครับก็คงจะต้องดูกันต่อไปว่าเนื้อหาเป็นยังไงครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนบ่ายมีประชุมที่นี่อีกเหรอคะ
มีบ่ายโมงกับบ่ายสาม
มีเรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องมาตรการทั่วไปต่างๆ ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะนั่นก็เป็นท่านพลตำรวจตรีปิยะ ตะวิชัยนะคะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะก็ให้สัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรเมื่อวานนี้นะคะซึ่งก็ยืนยันนะคะว่าทั้งการฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อวานนี้นะก็เป็นการทำตามขั้นตอนนะคะเพราะว่าได้มีการแจ้งเตือนกลุ่มผู้ชุมนุมให้ยกเลิกนะคะหรือว่าให้ยุติแล้วเพราะว่าตรงนั้นเนี่ย กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยพยายามที่จะฝ่าแนวกั้นของเจ้าหน้าที่เข้าไปนะคะซึ่ง เข้าไปในพื้นที่150 เมตรนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ ที่ไม่สามารถชุมนุมได้นะคะตามพรบชุมนุมในที่สาธารณะนะคะส่วนตู้ไปรษณีย์แดงนะคะที่เมื่อวานนี้เนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมได้นำมานะคะตอนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจเองได้เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะที่สน.ชนะสงครามแล้วก็จะมีการตรวจสอบในส่วนของเนื้อหาของจดหมายด้วยนะคะว่าจะเข้าข่ายความผิดอะไร อย่างไรนะคะแล้วก็ในวันนี้ที่จะมีการชุมนุมของกลุ่มปกป้องสถาบันที่รามคำแหงเนี่ย เบื้องต้นนะพื้นที่ที่จะมีการชุมนุมเนี่ยก็เป็นในส่วนของพื้นที่ในมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องให้ทางมหาวิทยาลัยดำเนินการนะคะตรวจสอบว่ามีการขออนุญาตถูกต้องหรือไม่อย่างไรแล้วก็เจ้าที่ตำรวจเองก็จะมีการดูแลความ ปลอดภัยนะคะตาม มาตรการของทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ส่งให้เขาแต่เขาส่ง
ชี้แจงการวาง
อีหยังวะ